สวัสดีค่ะ พบกับช่อง บี บี สองสี่ศูนย์สอง นะคะ วันนี้จะมาสอนขั้นตอนการเข้าใช้งาน Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพนะคะ หรือว่าย้ายเครื่องจากเครื่องเดิม ไปเครื่องใหม่ค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนการทำนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ให้ทุกคนปิด Wi-Fi นะคะ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตกับเบอร์ที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารกรุงเทพส่วนใครที่ใช้เบอร์อินเทอร์เน็ตนะคะ
เทพ
ที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับธนาคารกรุงเทพ จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ค่ะ เริ่มการลงทะเบียนเลยนะคะ ให้ทุกคนกดเริ่มต้นใช้งานค่ะ ให้เรากดเมนูบัญชีเงินฝาก หน้าจอถัดมานะคะ ให้เรากรอกเลขที่บัญชี และเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราค่ะ ใครที่มาถึงหน้าจอข้อตกลงการใช้บริการบัวหลวง iBanking mbanking นะคะ ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ ส่วนใครที่ขึ้นหน้าจอไม่สามารถทำรายการได้ ข้อมูลของคุณไม่ครบถ้วนโปรดติดต่อสาขาของธนาคารที่สะดวกพร้อมบัตรประชาชนเพื่ออัปเดตข้อมูลการแสดงตัวตนนะคะ ให้เรานำบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ ติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพได้ทุกสาขา และก็แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่นะคะว่ามาอัปเดตบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อเข้าใช้งาน mbanking นะคะ หลังจากอัปเดตเสร็จนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนที่ทำมาเมื่อกี้ได้เลยค่ะ เรามาทำรายการต่อนะคะสำหรับคนที่เข้าได้ปกตินะคะ มาถึงหน้าจอนี้นะคะ ให้เรากดยอมรับค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นหน้าจอที่ขึ้นอีเมลนะคะ ให้เรากดต่อไปค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นการยืนยันเบอร์มือถือนะคะ ให้เราไปดูในข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ จะมีรหัส โอ ที พี หก หลักนะคะ ให้เรานำมากรอกค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนการสแกนใบหน้าค่ะ อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ให้ไปในที่ที่มีแสงสว่างนะคะ แล้วก็ฉากข้างหลังขอให้เป็นสีพื้นนะคะ หรือว่าเป็นสีที่ไม่มีลวดลายนะคะ แล้วขณะเวลาที่เราสแกนใบหน้านะคะโทรศัพท์บางรุ่นนะคะ
ถ้าเป็นโทรศัพท์
จะทำให้ภาพมันช้า แนะนำให้ค่อยๆหลับตา ค่อยๆยิ้มค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อีกสักแป๊บก็จะผ่านเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ให้เราติ๊กตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลบอุปกรณ์ที่เลือกค่ะ มาถึงหน้าจอระบุรหัสผ่านนะคะ ให้เราใส่รหัสผ่านให้เหมือนเครื่องเดิมค่ะ ถ้าเราระบุผิดนะคะ เราจะต้องเข้าวิธีใช้งานแบบวิธีอื่นค่ะ หลังจากระบุรหัสผ่านเสร็จนะคะ ก็ขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้เรากดต่อไปได้เลยค่ะ กดต่อไปนะคะ ถัดมาให้กดตกลงค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับการเข้าใช้งานบัวหลวง mbanking ของธนาคารกรุงเทพ
สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง บี บี สองสี่ศูนย์สอง ด้วยนะคะ หากใครทำไม่ได้หรือติดปัญหาอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ